ปัญหาของคุณแม่หลังคลอดที่น้ำหนักเยอะ หน้าท้องคล้อย หน้าท้องแตกลายค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะพามาดูกับเคสของคุณแม่หลังคลอดค่ะ ที่หลังคลอดน้ำหนักยังเหลืออยู่ 20 กิโลเลยนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรบ้าง แล้วหมอจะช่วยแก้ปัญหายังไงนะคะ ตามมาดูกันค่ะ คุณแม่หลังคลอดค่ะ ที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะ ปัญหาข้อที่ 2 ก็คือจะเห็นว่า นี่ค่ะ ผิวหนังก็จะหย่อนคล้อยตามการขยายตัวของผิวหนังที่เกิดจากการตั้งครรภ์นะคะ ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของรอยแตกลายตรงนี้เลยนะคะ ที่จะเป็นปัญหาของคุณแม่หลังคลอด สำหรับเคสนี้นะคะ หมอวางแผนการรักษาอยู่ 2 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการรักษาไขมันใต้ผิวหนังโดยการดูดไขมันค่ะ เครื่องมือที่จะใช้ของเราเคสนี้นะคะ ก็มีอยู่ถึง 3 เครื่องมือด้วยกันค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะใช้ตัว Vaser Smooth 2.2 ตัวใหม่ล่าสุด ใช้ในการสลายไขมันเพื่อให้ไขมันออกมาในปริมาณที่มากค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้ตัว Micro Air ค่ะ ซึ่งทำงานด้วยการสั่นสะเทือนนะคะทำให้ดูดไขมันออกมาได้ในปริมาณที่สูง แล้วก็บาดเจ็บน้อยบวมช้ำน้อยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ไฮไลท์ของคุณแม่เลยค่ะ ก็คือ J Plasma นะคะ ตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของความหย่อนคล้อย ผิวหย่อนคล้อย ผิวย้วย ผิวไม่กระชับค่ะทำให้ไขมันใต้ผิวหนังของคุณแม่เนี่ยหายไปแล้วผิวอย่างตึงด้วยค่ะ และขั้นตอนที่2นะคะก็คือการรักษาเรื่องของไขมันในช่องท้องของคุณแม่ค่ะ ตัวนี้นะคะ หมอจะดูแลคุณแม่โดยโปรแกรม Slim Fast ค่ะ Slim Fast เป็นโปรแกรมที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อดูแลลดไขมันในช่องท้อง ดูแลสุขภาพ และช่วยในการลดน้ำหนักด้วยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะ ที่น้องแอดมินของเพจ Fat Center นะคะ น้องยินดีที่จะดูแลทุกๆคนค่ะ